เปิ้ล นาคร โพสต์ประกาศเมียอนุญาตให้มีเมียน้อย ดารานักแสดงเปิ้ล นาคร ศิลาชัย เป็นดารานักแสดงอารมณ์ดี ที่อยู่ๆ เปิ้ล นาคร ได้ออกมาเซอร์ไพรส์ประกาศข่าวผ่านอินสตาแกรม ด้วยความดีใจว่าภรรยาอนุญาตให้มีเมียน้อยได้แล้ว แต่ก็แอบเศร้าเล็กๆ เมื่อให้มีตอนอายุ 70 พร้อมได้เขียนแคปชั่นว่า สัญญาแล้วนะ จูน หลังจากที่เปิ้ล นาครได้โพสต์ออกไป เหล่าบรรดาแฟนคลับก็เข้ามากดไลค์และเม้นต์อย่างขำๆ และปลอบใจเปิ้ลว่า ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และอดใจรอเพียงแค่นิดเดียว ก็สามารถทำตามข้อตกลงได้แล้ว